Galaxy Z Flip สาม Blackpink Edition อ้าวแกะกันเลยดีกว่า กล่องนี้นะคะเรียกว่าเนี่ยวางขายใน samsung dot com เท่านั้นนะ หลายคนเนี่ยคิดว่ารอนานนะคะ ก็เลยไม่ได้สั่ง อุ้มเองเป็นหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ ที่คิดว่ามันรอนานก็เลยไม่ได้สั่งค่ะ ความเก๋ก็คือด้านหน้าเนี่ยสังเกตดูว่าจะมีนะคะ สีขาว สีเทา แล้วก็สีชมพู Blackpink เครื่องนี้นั่นเองค่ะ Galaxy Z Flip สาม ห้าจี อ้าวแกะเลยแล้วกันนะ ช่างมาได้พอดิบพอดีวันนะคะ กับ วันที่ LISA เนาะมีการปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ เดี๋ยวตอนท้ายเออตอนท้ายเนี่ยจะสอนนะคะ สอนทำภาพ GIF ที่ตัว cover screen ด้านหน้าหลายคนส่งมาถามว่าทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนกันนะคะ อ้าวอ้าวนี่กลับหัวเลยมาด้านนี้สิ เปิดเลยนะคะว่าสีจริงมันจะเป็นยังไง เรฟอ่าเป็นด้านหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเอาให้ดูก่อนแฟบอ่า ไม่เห็นนะไม่เห็นนะยังไม่เห็นเดี๋ยวเปิดดูนะคะ อุปกรณ์ด้านในไม่ต้องพูดเยอะละกันเนาะมีแค่สายอะแดปเตอร์แค่นี้จบนะ กล่องทิ้งไปเลยแฟบมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ นี่ สีสวยมาก โอ้ยน่ารักอะ่ะ แกะเลยนะ แกะเลยนะ ขอดึงออกเลย อุ้ยชอบอะ่ะ จริงๆนี่เครื่องแม่นะคะ เอาเครื่องแม่มาแกะนะคะ <laughs> อ่ะสีนะคะเป็นสี Black Pink จริงๆ และชมพูเนี่ยตรงกับที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะ ไม่หวานเกินไปนะคะ แล้วก็เนื้อนี่เนื้อเป็นแบบด้านนะคะ สีสวยมาก สีสวยมาก แล้ววัสดุของเขานะคะจะเป็น Gorilla Victus นะคะ แต่ว่าทำเป็นแบบเนื้อด้านนะทุกคน แปลว่าเนี่ยอุ้มไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมก็คือมันเป็นเนื้อด้านนะคะ เดี๋ยวขอแตะให้ดูนิดนึง นี่เห็นไหมมันก็จะไม่ติดพวกรอยนิ้วมือต่างๆนะคะ ในส่วนของที่เป็นสีชมพูตรงนี้ ส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็นกระจกเงานะคะ แล้วก็ตรงสันนะคะจะมีเขียนคำว่าซัมซุงอยู่เนาะ เป็นสีดำด้านเหมือนกัน สวยเลย ส่วนด้านข้างๆนะคะ เดี๋ยวด้านข้างเดี๋ยวจะมาลอกฟิล์มกัน อ้าว เดี๋ยวระหว่างนี้อุ้มเปิดเครื่อง setting แป๊บเดียว มาแล้วนะคะ เซตเสร็จเรียบร้อยให้โชว์นี่นิดนึง นี่ใส่ cover LALISA เรียบร้อยนะคะอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อด้านค่ะ ตรงนี้เป็นสีดำด้าน ข้างๆตรงนี้นะคะ เมื่อกี้อุ้มลอกตัวที่เป็นพลาสติกออกแล้ว ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ อุ้มคิดว่าน่าจะดูแลง่ายกว่าสีครีมอ่ะพูดถึงสีครีมเทียบพี่เขาหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงถามว่าตกกระป๋องไหมก็นิดนึงแล้วกันนะคะ <laughs> รู้สึกว่าสีชมพูดำมันเท่กว่านะ ถ้าถ้าเห็นของจริงแบบนี้นะ ตอนนั้นเรายังไม่เห็นของจริงกันเนาะ สีครีมก็ออกจะเป็นแนวแบบเรียบหรูดูดีนะคะ ถ้าอยากจะโดดเด่นก็ควรจะเป็นสีชมพูดำเป็น Black Pink แบบนี้ค่ะ สังเกตดูเนื้อจะไม่เหมือนกันเห็นไหมสีครีมเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบเงานะคะ ส่วนสีชมพูจะเป็นเนื้อแบบด้านนะคะ ส่วนส่วนตรงสันเนี่ยจะเป็นแบบด้านทั้งคู่ อันนึงเป็นสีดำนะ อันนึงเป็นสีเอ่อสี silver นะคะ ด้านหน้าเหมือนกันนะ ตัวกระจกเนี่ยคล้ายๆกันเลยค่ะ นี่อุ้มก็ใส่ cover ของ LALISA ทั้งคู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง เปิดด้านในให้ดูนิดนึงนะกันนะคะ ว่าเวลาเราใช้งาน มันก็จะคล้ายๆกับตัวที่อุ้มเล่ามาทั้งหมดเลย ด้านหลังนะคะ พอกางออกมาแล้วมันก็จะเป็นสีดำสลับกับสีชมพูนะคะ สีดำสลับกับชมพูแบบนี้สวยงามมากๆ อ่า โอเค อันนี้เป็นการแกะกล่องนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าของแม่อุ้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะมาสอนนะคะทำตัวที่เป็น cover dot gif นะคะ ที่เป็นจาก เอ็ม วี LALISA กันนิดหนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะในการทำ cover ที่เป็น dot gif ค่ะเอ่อถ้าคุณมีภาพนะคะ หรือว่าคุณไปหาภาพในอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วนะ คุณก็แค่เตรียมมันไว้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้อุ้มสอนทำเลยละกันว่าทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราลากนิ้วนะมาที่ Edge Panel ตรงนี้ค่ะ เลือกที่คำว่า Setting มันจะมีเป็นฟันเฟืองอยู่นะคะ แล้วเลือกที่ปุ่ม Smart Select อันนี้ แล้วก็ถอยออกมานะคะ ออกมาปุ๊บ ให้เรานะคะ กดเข้าไปที่ Edge Panel นะคะ เลื่อนนิ้วเข้ามาอีกทีนึง เลื่อนอีกครั้งหนึ่งคุณจะเจอกับนี่แหละ GIF นะคะ Animation ทีนี้คุณก็ไปที่ เอ็ม วี ที่คุณต้องการนะ อย่างเช่นเราอยากจะได้จาก LALISA ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย อ่ะ อุ้มอยากได้ช็อตประมาณนี้ก็เลื่อนมานะคะ ทีนี้เลื่อนเลื่อนนิ้วออกมาแล้วกดที่คำว่า GIF ค่ะ กด allow นะคะ มันจะ select ในส่วนที่เป็นวิดีโอให้อัตโนมัติ อุ้มอยากได้ช็อตประมาณช่วงนี้นะ ช่วงที่ใส่ชุดไทยนะคะ ใส่ชฎา เอาประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ อุ้มก็กด play ค่ะเหมือนเดิม อ่ะ เอาตรงนี้เลย อุ๊บ อ่า เรียบร้อยค่ะ เป็นช็อตที่เราอยากได้แล้วเนาะ แล้วเราก็กด save ตรงนี้เลย GIF นะคะก็จะถูก save นะคะในแกลเลอรี่ หลังจากที่ save แล้วนะคะ วิธีการต่อมาก็เลื่อนลงมาเข้าไปที่ Setting นะคะ มุมขวาบนตรงนี้ แล้วหาคำว่า cover C O V E R มันจะเจอกับคำว่า cover screen นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกมาที่ Clock Style นะคะ Clock Style ตรงนี้เนี่ย อันนี้อุ้มเลือกเป็นภาพของ LISA อีกอันหนึ่งอยู่เนาะ แล้วก็เลื่อนมานี่คะที่คำว่า background image ให้เลือก Clock Style เป็นอันแรกนะคะ เป็นอันแรกนะ แล้วกดที่ background image ค่ะ ให้เลือก choose from gallery นะคะ จิ้มเลย อยากได้ไหนเลือกได้นะคะ มากสุดเนี่ย สิบห้า GIF ค่ะ อ่ะ อุ้มก็จิ้มนะ สมมติอุ้มอยากจะเอาอันนี้ประมาณอย่างนี้นะคะ สลับกันไป อุ้มก็กด done ค่ะ done เสร็จปุ๊บนะคะ ก็กด confirm ได้เลย confirm เสร็จนะคะ ทีนี้เราสามารถมาเลือกได้ด้วยนะว่าต้องการให้นาฬิกามาอยู่ตรงไหน เช่นสมมติไม่อยากให้บังหน้า LISA เราก็เลือกอันที่มันไปอยู่แถบๆใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะของตัวนาฬิกาได้ด้วย เอาสีไหนก็ตามใจเราเลยนะคะ อุ้มเลือกเป็นสีชมพูให้เข้ากับตัวเครื่อง แล้วเราก็กดที่คำว่า done ค่ะ เสร็จแล้วง่ายๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ อุ้มกดอีกทีหนึ่งปึ๊บ มันจะ random วนไปเรื่อย อันนี้ทรงพลังมากช็อตนี้นะคะ อีกทีหนึ่งอ่า เห็นไหมก็จะเป็นช็อตนะคะ วนไปเรื่อยๆแบบนี้ อ้าว ใครที่ชอบ LISA นะ หรือว่าใครชอบ โฟร์อีฟ ใครชอบวงอะไรนะคะ ก็สามารถทำได้แบบนี้ทำตามอุ้ม มีคำถามอะไรก็ส่งไว้ในข้างล่างแล้วกันเนาะ วันนี้อุ้มพอใจกับการอวดนะคะ สี BLACKPINK อันนี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยมี tip and trick ห้าสิบ tip and trick นะคะ ของ Galaxy Z Fold สามเนี่ยมาฝากกันแบบจัดเต็มเลย เดี๋ยวรอชมกัน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ